รูปนี้เราเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยม เพราะมันมี3ด้านนะคะ รูปสามเหลี่ยมมี3ด้าน แต่สามเหลี่ยมเนี่ยเราใช้กับทุกสามเหลี่ยมได้เลยนะคะ ใช้กับทุกสามเหลี่ยมได้เลย อ่ะลองมาดูกัน เมื่อกี้นี้ในรูปที่ครูวาดนะคะ ที่ครูวาดตรงเนี้ยมันคือสามเหลี่ยมด้านเท่าถูกไหมคะ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยหลักๆเลยคือมีด้านทุกด้านต้องเท่ากันนะคะ ก็คือที่เด็กๆตอบมา เวลาเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะตอบได้หลายลักษณะเลย สามเหลี่ยมเนี่ยถูกจำแนกเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มโดยใช้ลักษณะของมัน ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นมุม ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นมุมนะคะ เวลาเราจำแนก มันจะมีกลุ่มที่เป็นมุมแหลม มุมป้าน มุมฉาก โอเคไหม ถ้าเราจำแนกตามขนาดของด้าน มันก็จะมีด้านเท่า ด้านไม่เท่า หน้าจั่วนะคะ โอเค จะมีอย่างละ3เนาะ อย่างละ3หลักๆแล้วทั้ง6แบบ ทั้ง6แบบ ทั้งแบบจำแนกด้วยมุม แล้วก็จำแนกด้วยความยาวด้านเนี่ยค่ะ เราจะใช้สูตรแค่สูตรเดียว ใช้สูตรแค่สูตรเดียว อ่ะ สูตรในการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม พื้นที่ของสามเหลี่ยม สูตรก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยม สูตรว่ายังไง1/2คูณกับความสูง ความสูง แล้วก็คูณกับฐาน